ต่อท่านผู้ชมครับถึงแม้ผมเป็นมุสลิมแต่ผมก็ต้องเรียนรู้ในเรื่องพรบคณะสงฆ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ก็จะต้องเป็นคนในการที่จะนำเสนอเอกสารให้รัฐมนตรีได้พิจารณาในการลงนามให้ความเห็นชอบในการจัดตั้งวัด ในการอนุญาตให้มีการจัดตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญซึ่งโรงเรียนพระปริยัติพระปริยัติธรรมแผนกสามัญนั้นจะได้รับเงินอุดหนุนจากทางราชการในลักษณะของค่าใช้จ่ายรายหัวตามจำนวนของนักเรียน เพราะฉะนั้นในเรื่องของศาสนาถึงแม้จะต่างกันแต่เราเมื่อไปทำงานให้ชาติบ้านเมืองต้องเรียนรู้ในเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็คงจะต้องเรียนท่านที่เคารพครับว่าในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนี่ยรัฐบาลชวนหลีกภัยโดยกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศว่าให้เป็นปีทองการศึกษาสงฆ์ไทยคำว่าปีทองการศึกษาสงฆ์ไทยก็คือว่าได้ทุ่มเทงบประมาณเพื่อพัฒนาการศึกษาของพระสงฆ์ซึ่งเป็นผู้สืบทอดศาสนาพุทธให้เป็นผู้ที่มีองค์ความรู้นะฮะได้รับการถวายองค์ความรู้ให้สูงขึ้นทั้งในเรื่องของบาลีและในเรื่องของสามัญ ได้ตั้งงบประมาณ